ผมวิชัยสารคล่อง ผู้อำนวยการโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด และคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรี โรงเรียนของเรามีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน มีตั้งแต่อายุ สี่ ขวบจนถึง ยี่สิบ ปีครับ บรรยากาศของโรงเรียนที่นี่นะครับ ก็มีบรรยากาศเหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไปครับ
ฉันชื่อเด็กหญิงวัฒพรดาศรี เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ฉันพิการทางสายตาตั้งแต่กำเนิดค่ะ ในชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ฉันก็เรียนและเล่นกับเพื่อนในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ผมมีความฝันอยากจะให้เด็กๆนักเรียนที่นี่มีการดำเนินชีวิตที่ดีและมีความสุขเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปครับ
พวกเรา CITIZEN นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท เราผลิตนาฬิกามาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลามากกว่า หนึ่งร้อย ปี ภายใต้ปรัชญา เป็นที่รักของประชาชน ทำเพื่อประชาชน พวกเรามุ่งมั่นตั้งใจพัฒนานาฬิกาข้อมืออย่างจริงจังในทุกๆวัน ภายใต้นโยบาย ต้องผลิตและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างเคียงข้างจุดยืนของลูกค้า และในครั้งนี้เราจะวางจำหน่ายนาฬิกาข้อมือสำหรับผู้พิการทางสายตาในรูปแบบใหม่ที่ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มผู้พิการทางสายตาครับ
สำหรับนาฬิกาข้อมือรุ่นนี้ที่จะวางจำหน่ายในครั้งนี้ เพื่อเติมเต็มความคาดหวังและความต้องการของกลุ่มผู้พิการทางสายตา ซึ่งเป็นผู้นำไปใช้งานให้เป็นจริง พวกเราเดินทางไปโรงเรียนคนตาบอดในจังหวัดลพบุรีประเทศไทย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปมาหลายครั้ง และเดินหน้าพัฒนาขึ้นมาด้วยกัน
ครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับนาฬิกาสำหรับคนตาบอดนั้น เป็นนาฬิกาบอกเวลาด้วยเสียงนะครับเวลาคนตาบอดอยากจะดูเวลาก็เอานาฬิกามาแนบกับหูนะครับซึ่ง เสียบุคลิก แล้วก็ทำให้บุคคลรอบข้างนะครับมาสนใจคนตาบอดมากเกินไปครับ ในปัจจุบันนาฬิกาสำหรับคนตาบอด ยังไม่มีการออกแบบ ที่หลากหลายจึงทำให้ บุคคลรอบข้างเห็นแล้ว รู้ทันทีว่าเป็นนาฬิกา คนตาบอดเท่านั้น
ความคิดเห็นในฐานะผู้พิการทางสายตา มีความต้องการอยากให้ผลิตนาฬิกาที่ดูดี มีความทันสมัย อยากให้ผลิตนาฬิกาที่ให้ความสำคัญต่อภาพลักษณ์การดีไซน์ครับ เพื่อทำตามความต้องการนี้ เราจึงเดินหน้าพัฒนาการออกแบบให้ทุกคนสามารถใช้งานได้ โดยที่ยังมีความเป็นนาฬิกาสำหรับผู้พิการทางสายตาอยู่ครับ
สำหรับนาฬิกาผู้พิการทางสายตารุ่นนี้ เมื่อผู้พิการทางสายตาเปิดฝากระจกขึ้น แล้วใช้นิ้วสัมผัสที่แผ่นหน้าปัดโดยตรง จะสามารถบ่งบอกเวลาในขณะนั้นๆได้
ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ ตรงตำแหน่ง สิบสองนาฬิกา สามนาฬิกา หกนาฬิกา และ เก้านาฬิกานะครับ เราจะออกแบบให้มีรูปร่างที่เป็นนูนนะครับ แบบสามมิติ เพื่อที่จะให้ง่าย ต่อการสัมผัสนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่เท่านั้นนะครับ สำหรับผู้พิการสายตาที่มองเห็นแบบเลือนลางนะครับ เราก็ดีไซน์หน้าปัดให้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีตัวบ่งบอกลักษณะ เป็นสีเหลืองนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นนะครับ
เราออกแบบนาฬิกาให้มีรูปร่างหน้าตา ที่ไม่เหมือนกับเป็นนาฬิกาของผู้พิการทางสายตา โดยออกแบบโครงสร้าง ที่มีความเหมาะสม และสามารถใช้งาน ได้เป็นอย่างดี
ในครั้งนี้มีเสียงเรียกร้องว่าอยากได้นาฬิกาสำหรับผู้หญิงและสำหรับเด็ก เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการนี้ หลังจากนี้จะพัฒนานาฬิกาให้สามารถใช้งานได้หลากหลายต่อไปในอนาคตครับ